พร้อมพร้อมพร้อมเซิร์ฟพร้อมไปได้เลยไปได้เลย
โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยขอขอแถวนึงชนหน่อย
ไม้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 ขึ้นหน้า
บอลเลอร์บอลเลอร์ดันให้บอลเลอร์ดันให้
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังขึ้นมาจับเลยข้างหลังขึ้นมาค่อยๆไปชนชนนิดเดียวพอนิดเดียวนิดเดียว
ไหวไหว
ถอยกลับมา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 
นัวอย่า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 นัว
ให้เพื่อนเราชน ให้เพื่อนเราชนให้เพื่อนเราชนเดี๋ยวมันก็ลงรอรอฟังพี่รอฟังพี่สวยสวยชนแบบทิศเราไว้เออสวยสวยรอมันลงแค่นั้นมัน
มันมันลงแล้ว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 
ถอยมาถอยมาถอยมา
ด้วยนะชุบด้วยนะ
ยิงกดที่วันนี้
ยิงกดแล้วยิงกดแล้ว
เยอะลงลงลงมันลงนะมันลง
ลงปืนพร้อมนะผมจะ
เออเออลงลงลง มามา
มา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 
มึงอย่าไปกลัวมันนะมึงอย่าไปกลัวมันนะไม่มีอะไร
มีอะไรคุยกัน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  ข้างหลังดันมาข้างหลังดันมา
ใช่ใช่ใช่ เพื่อนอยู่ซ้ายเพื่อนอยู่ซ้ายตอนเนี้ย
หลังไฟปืนมันแทง
เพื่อนชนซ้ายนะ
มันแทงหลังไฟมันยิงมึงอยู่นะยิงมึงอยู่นะปืน
มึงรีเพื่อนด้วยเพื่อนล้มมึงรีเพื่อนด้วยเพื่อนน้อย
ชนหน่อยชนหน่อย
ปืนหายไปไหนหมดวะมันเหลือสองพันนะพี่หลังห้าข้างหลังสองพัน
ชุบได้ชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะตรงกลางชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เออชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ตายเยอะพี่
ไปหน่อย
เพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนเยอะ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 
เพื่อนเราเยอะตรงกลางหนากว่าชุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะชุบซ้ายหน่อยชุบ
เฮ้ยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
แฟนแฟนแฟนชุบเพื่อนด้วย
ซ้ายชุบซ้ายชุบซ้ายชุบซ้ายไม่ตายไม่ตายชุบซ้ายเยอะ
เลยเราเลย
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย เยอะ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  ไปหน่อยชุบซ้ายพี่
ชุบหน่อย
ชุบกองไฟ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 
ไฟไฟไฟ
ไฟหน่อยชุบไฟหน่อย
ยิงหน่อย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 
ไฟ เลี้ยงไฟเลี้ยงไฟเลี้ยงไฟ
แล้วยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
สวยชุบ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 แล้วลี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 
ลีได้ลีได้ลีได้
มันมันล่วงเยอะมาก
ลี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 
คนลบพี่คนลบสิบตัวยิง
เยอะ ได้ยิงได้ยิงฟรี
สวยสวยลีได้ลีได้
ลีให้ลีให้
กันนะมึงต้องรีนะเว้ยมึงต้องรีนะเว้ย
เยอะเยอะเยอะ ผมจะข้างหลังเลยพี่ เยอะเยอะเยอะ
ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยกลางไฟกลางไฟกลางไฟยิงกูหน่อย
ไฟ
พี่ตีพี่ตี
กลางไฟรีเพื่อนหน่อยกลางไฟรีเพื่อนหน่อยกลางไฟรีเพื่อนหน่อย
เยอะเยอะเยอะ
ลีลีลีเพื่อนลีเพื่อนลีเพื่อนมันเกิดมันเกิดมันเกิด
ตื่นเยอะเราตื่นเยอะ
ลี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 แฟมิลี่
เขาอยู่กลางไฟเลยพี่
ลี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 ไปลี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 ชุบแล้ว ลีได้ลีได้ลีได้
ไปเยอะ
ชุบแล้วกูชุบแล้วกู
ชุบได้เขาลีข้างรถเยอะมากเลย
ชุบแล้วเลย
รีเพื่อน
รีไปรีไปเรารีฟรีเรารีไฟปืนเราฟรีมากปืนเราฟรีมาก ปืนเราฟรีมากปืนเราฟรีมาก
ปืนมันได้บ้างข้างหลังไหมอ่ะ
ไปไปไป
มันมันกูฟังกูตกแล้วกูตกแล้วกูตกแล้ว
ไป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 
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบชุบอีกชุบอีก เจ เค ตายเยอะตรงกลางตายเยอะแฟมแฟมชุบอีกแฟมแฟมชุบอีก
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ฝั่งบ้านเขาฝั่งบ้านเขาชุบอีกบ้านเขาชุบอยู่ที่
แฟมิลี่เพื่อนอีกแฟมิลี่เพื่อนอีกทันทันทันแฟมิลี่เพื่อนอีก
ชุบนะเว้ย
แฟมิลี่แฟมแฟม
ลีลีหน่อยแฟมลีหน่อยแฟมแฟมลีหน่อยแฟมลีหน่อยลีหน่อยลีอีก ลีอีกชุบอยู่
ไฟหน่อยพี่
ยิงกลางไฟหน่อยตี
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยหน่อยรถ
ปืนยิงหน่อยปืนปืนปืนยิงหน่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ปืนยิงหน่อยปืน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 ตรงไฟตรงกลางไฟปืน
ได้เราลีได้
แฟมิลี่เพื่อนอีกแฟมิลี่แฟมิลี่แฟมิลี่ไม่ได้หมดเยอะหน่อยเยอะขึ้นมา
ตายเยอะ
รีเพื่อนตรงกลางหน่อยรีเพื่อนตรงกลางหน่อย
ตายเยอะ
รีเพื่อนแฟมิลี่เพื่อนไหว
เหี้ย
โอเคมาเล่นตรงกลางโอเคมาเล่นตรงกลางช่วยมึง
ไอ้แม็กตายแล้วไอ้เหี้ยไอ้แม็กมันตายแล้วมึงเอาไปหมดไอ้สัส
ลุงอยู่พี่ชุบลุงอยู่ชุบลุงอยู่
ชุบอยู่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  ชุบไม่หมดชุบไม่หมดชุบไม่หมด
ตายตาย
ชุบกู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 ชุบ
รีเพื่อนอีกรีเพื่อนอีก
มึงเอาคุยอะไร
ไอ้อะไรไอ้ชักมึงอะไรไอ้เฮียมึงอะไรยังไม่หมดเลย
เลยแพ้พี่ได้
รีได้อีกรีได้อีก
ไอ้ควายเหี้ยแก่มึงเห็นปะน่ะแหกตาบ้าไอ้เหี้ย
ตายเยอะ
ไอ้แม็กชุบลูกเห็นไอ้แม็กว้าวไอ้แม็กหน่อยตรงกู
ถ้ามึงไม่รีมึงไม่ไหวนะเว้ยมึงมันลุกจะหมดแล้วมึงต้องรีตรงกลาง
รี
ไอ้เหี้ยมันยิงกูได้ไงวะ ไอ้เหี้ยตายเยอะเนี่ย ตายเยอะเนี่ย
คนนึงคนนี้คนนึง แทงแทงแทง
รีหน่อยรีหน่อยรีหน่อยรีอีกรีอีกรีอีก เฮ้ยไปรีเพื่อนหน่อยไปรีเพื่อนก่อน
พี่ เห็นปะพี่พี่เห็นปะสวยสวยสวย รอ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 
แย่ละเดี๋ยว
ไม้หน่อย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 
เริ่มได้แล้วได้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 
ตายยังไงบาดใจมึงไงควาย
บุญรอบุญรอบุญ
รักที่กินรักกันทุกคนรักที่กินรักกันทุกคน
วัยรุ่นน้ำลายชุบอะไรชุบอะไรวัยรุ่นชุบอะไร เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
บอกเองเป็นก๊อตก๊อตคุยก๊อตมโนไอ้สัตว์
ไอ้ของไอ้เชี่ยของนี่ชุบอยู่เชี่ยของนี่ชุบอยู่ไอ้เชี่ยของนี่ชุบอยู่
ไอ้เนี่ยไอ้ก๊อตมโนอยู่ไหนวะ
ใครตายมึงเล่นศพใครตายมึงเล่นศพหรอใครตายเล่นศพดี
เว้ยมันตายตรงนี้เยอะจัดเลยเหี้ยเราตายตรงนี้เยอะจัด ดึงเวลาอยู่ดึงเวลาอยู่ เวทเล่นไปหน่อยเวทวัวไปขึ้นรถไปก็ได้เวทขึ้นรถไปก็ได้
มึงจะโชว์อะไรมึงจะโชว์อะไรสัตว์อย่าพี่โชว์ไว้โชว์ไว้โชว์ที่อะไรโชว์ที่อะไรเยี่ยมันอยาก
เจนมันเอาชุบมันเอาชุบ
เวทเล่นไปเวทเล่นไปก่อน
เป็นควยอะไรเหี้ยกูตกที่ไอ้เหี้ยโง่ตัดเหี้ยจอกควายตัดโดนเนี่ยเล่นอย่างโง่ไอ้เหี้ย
กูเจนเลยพี่ใหญ่
อ่อนไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ย
ชุบมาดูชุบมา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 
ตายดิ
เยอะหน่อยชุบเยอะหน่อยชุบเยอะหน่อย
หนีดิจ้าหนี
ตัวตัวพวกเด็ก
ตัวปีคุยกระจอก
มันเกิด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 มันเห็นแล้วมันเกิดมันเกิดมันเกิด
เอาวะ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 
ตีคนตีคนตีกระจอกไอ้เหี้ย
กระจอกกระจอกกระจอก
ไวจัด